เปิดบ้านบนดอยของคุณริชชี่อรเณศ สิบ ปี ทะเลาะเพราะผมร่วงกลางกองค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาติดตามริชชี่อรเณศค่ะ อยู่ในวงการมา สิบ ปีตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีกันเลย เธอเองเป็นหญิงสาวที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก มีความใฝ่ฝันเดียวกัน นั่นก็คือจะได้รับงานที่รักเนี่ยมันเต็มที่จริงๆแล้วยังมีโอกาสที่ริชไม่ได้ใช้ไม่เคยได้ทำ บางครั้งบางอย่างทำครั้งแรก ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าให้เคยทำแล้วดูเหมือนจะแบบไม่ไหวริชก็ปฏิเสธไปเรื่อย อย่างพูดก็คือริชเองเนี่ยพูดไม่เก่งที่จะได้เป็นแบบอารมณ์ร้อนแบบนั้นแบบนี้ เขาเองก็จะเข้ามาบอกว่าถ้าทำตัวแบบนี้อยู่ในวงการบันเทิงไม่ได้นะ ซึ่งในตอนนั้นน่ะริชเองก็ไม่เข้าใจว่าการอยู่กับเขาเนี่ยหมายความว่ายังไง ถ้ามองว่าจะต้องมีบุคลิกแบบไหนถึงจะเหมาะ อันนี้ริชอาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าถามริชชอบไหม ริชชอบการเป็นนักแสดง ชอบที่จะทำงาน ได้ character มาแล้วทำการบ้านไปทำงาน แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นแล้วอะไรการอยู่ในวงการ ทุกวันนี้ริชยังไม่เข้าใจว่าจะต้องทำตัวอย่างไรถึงจะเรียกว่าอยู่ในวงการ แต่หนูภูมิใจนะที่เกิดเป็นชาวเขา หนูมีบ้านอยู่บนดอย ยังไงหนูก็ต้องกลับดอย ที่บ้านหนูมีไร่ชา หนูอยากจะทำผลิตภัณฑ์ชา ช่วยเหลือเกษตรกร ซึ่งนี่คือความคิดของบัณฑิตสาวรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ดีกรีเป็นถึงนักกีฬาระดับชาติ เป็นนักแสดงที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองจริงๆ
I don't deny there's some strange
จะเป็น อย่างไรวันนี้ทางทีมงานเก็บภาพมาฝากกันมาติดตามรับชมกันค่ะ
evolutionary process. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today